โอเคนะครับ ผมขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานนะคะ ไม่นาน ไม่นานเหมือนลุงข้างบ้านผมนะครับ อ่ะ ผมได้ย้ายไป stream ผมจะ stream ในแอปนี่เลยครับ นี่แอป Omlet นั่นเองล่ะครับ พอเข้าไปในตัวแอป เขาจะให้เรา login นู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อจะให้เราเข้าแอปนะครับ อ่ะ พอ login เสร็จ พอ login เสร็จแล้วเราจะแบบว่า จะเอารูปภาพของเราเองหรือว่าอะไรนะครับ อ่ะ เหมือนสมมุติเราจะเอารูปภาพเราเองก็จะเออแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ ก็จะเออเออหน่อยนะครับ ถ้าสมมติเราจะเอารูปภาพของเราเองเราก็จะใส่แบบนี้ก็ได้เลย หรือว่าเราจะซื้อกรอบรูปแบบสวยๆแบบ กดไปที่ร้านค้านะครับ ก็จะมีกรอบรูป กดไปที่ร้านค้าจะมีกรอบรูปแบบสวยๆให้เราเลือกซื้อในกันนะครับ วิธีเติม coin ก็ไม่ยากเลยนะครับ เราก็แค่กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือก coin เลยว่าเราจะจะเอาจำนวนไหน สมมติผมจะเอาเจ็ดสิบบาท ผมก็กดซื้อไปนะครับ แต่ผมไม่มีตังค์นะครับ เออ ก็นะ ผมไม่มีตังค์อ่ะ แล้วดีแท็ก็เผื่อไว้พร้อมใช้งานด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เติมแล้วนะครับ เติมครั้งสุดท้ายก็วันไหนก็ไม่รู้ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ อ่า เมื่อเราจะเล่นเหมือนเราจะ stream เกมอะไรก็นะครับ นี่ เราก็กดเข้าไป กดเข้าไปนะครับ อย่างเช่น นี่นะครับ อย่างเช่นผมจะ stream เกมนะครับ กด stream เกมไปเลยนะครับ อ่ะ นี่ผมไม่ได้ทำนะครับ ผมผมแบบขอเวลาไม่นานครับ อ่ะ ถ้าใคร ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นมาเกม Minecraft ด้วยหรือจะเข้ามาดู stream สนุกสนุกกับผมนะครับ ก็ช่องนี้เลยนะครับ Galaxy สองสองสี่นะครับ ผู้ติดตามผมตอนนี้ก็มีประมาณ สองร้อยหกสิบ กว่าคนแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าใครอยากจะเล่นก็ ก็ไปกด search หาคำว่าแอป Omlet นะครับ กดเข้ามาแล้วก็ login อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วพวกคุณก็จะเข้ามา แล้วพวกคุณเข้ามาแล้วก็พิมพ์ search ค้นหาคำว่า Galaxy สองสองสี่ นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อจะมุ่งสู่ สามร้อย Subscriber นะครับ อ่า มาช่วยกันกด แล้วมาช่วย ช่วยกันกดหน่อยนะครับ อ่า อืม พูด พูดเร็วเลยลิ้นพัน นะ มาช่วยกันกดหน่อยนะครับ เอาละนะ โอเค งั้นเราก็ไปกันเลย let's go.